ถั่วฮามาต้า โปรตีนสูง ทนแล้ง ทนเหยียบย่ำ น่าปลูกเสริมแปลงหญ้าเลี้ยงวัวมาดูกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พาทุกคนมารู้จักถั่วฮามาต้านะครับ ซึ่งถั่วฮามาต้าก็เป็นพืชตระกูลถั่ว ซึ่งมีถิ่นกำเนิดจากประเทศอเมริกากลางนะครับ บริเวณทะเลแคริบเบียน ได้นำมาปลูกในประเทศไทยนะครับ ในปี 2114 นะครับ เนื่องจากว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีฝนปานกลางนะครับ โดยเฉพาะแถวภาคอีสานเนี่ยเหมาะมากเลยนะครับ ซึ่งถั่วฮามาต้านะครับจะเป็นถั่วที่โตเร็วนะครับ ทรงพุ่มเตี้ย แตกกิ่งก้านมากนะครับ และที่สำคัญก็คือเป็นพืชที่มีอัตราการงอกสูงนะครับ สามารถขึ้นได้ดีนะครับ โดยเฉพาะ สามารถเอามาหว่านเป็นพืชคลุมดิน สามารถสู้กับพืชพื้นเมืองได้ดีนะครับ เราสามารถเอามาหว่านนะครับร่วมกับหญ้าอื่นๆได้นะครับ ถือว่าเป็นอาหารเสริมให้กับโคกระบือนะครับ เนื่องจากว่าถั่วฮามาต้านะครับเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงนะครับมีโปรตีนอยู่ที่ 18-25% นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะอายุสั้นครับอายุประมาณ 2-3 ปีมันก็ตายนะครับ แต่ว่าเป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูงมากนะครับ เราสามารถที่จะเอาไปปลูกแซมร่วมกับพืชอย่างอื่นนะครับ ที่นิยมก็คือว่าเอาถั่วฮามาต้าหว่านแซมกับหญ้าลูซี่นะครับ อันนี้ก็จะทำให้ ได้หญ้าที่มีโปรตีนสูงขึ้นครับ เนื่องจากว่าหญ้าลูซี่เนี่ยมันจะมีโปรตีนอยู่ที่ประมาณ 8-10% ถ้าเราเอาถั่วฮามาต้านะครับมาหว่านแทรกก็ทำให้มีโปรตีนสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีนะครับ จุดเด่นที่สำคัญนะครับของฮามาต้าก็คือว่า เป็นพืชนะครับที่ทนแล้งนะครับ เป็นพืชที่ทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดีนะครับ ไม่ต้องดูแลมาก ไม่ค่อยมีโรคแล้วก็แมลงมารบกวนนะครับ เพียงแต่ว่าถั่วฮามาต้าเนี่ยจะไม่พอกพื้นที่ที่เป็นดินชื้นแฉะหรือน้ำขังนะครับ ถ้าเกิดเป็นที่ดอนเนี่ยมันจะเกิดดีมากเลยนะครับ จึงเหมาะมากที่จะเอามาปลูกนะครับ อาจจะปลูกเสริมกับหญ้าอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะหญ้าลูซี่นะครับเป็นที่นิยมมากเลยนะครับ จะทำให้ได้หญ้าที่มีโปรตีนสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ทนการเหยียบย่ำได้ดีนะครับ เราก็สามารถปลูกเอาไว้เป็นแปลงหญ้าครับสำหรับปล่อยให้วัวแทะเล็ม วันนี้ก็เลยพาทุกคนมาดูนะครับ ทางเลือกหนึ่งสำหรับคนเลี้ยงวัวก็คือถั่วฮามาต้านะครับ ก็เป็นถั่วที่ปลูกง่ายนะครับ ทนแล้งทนการเหยียบย่ำและที่มันคือเป็นถั่วที่มี โปรตีนสูงนะครับ 18-25% ครับ ถือว่าสูงมากเลยนะครับ จึงเป็นพืชนะครับ เลี้ยงสัตว์ที่มีคุณภาพมากนะครับสำหรับคนเลี้ยงวัวนะครับ วันนี้ก็เลยพาคนมาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้าผมเองนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับนี่ ก็หว่านทิ้งไว้นะครับ ก็สามารถที่จะ เกิดได้ดีนะครับ แล้วก็แตกกิ่งก้านดีนะครับทำให้ คุมหญ้าธรรมชาติได้ดีนะครับซึ่งผมปลูกไว้ตรงนี้ก็ตั้งใจว่าจะปลูกไว้เป็นพืชคลุมดินนะครับ อันนี้คือลักษณะของถั่วนะครับ ตอนนี้ก็ออกดอกแล้วนะครับเนี่ย ดอกสีเหลืองนะครับดอกก็สวยนะครับ เมื่อดอกมันแก่นะครับ มันก็จะร่วงกลายเป็นเมล็ดนะครับ เราไม่ต้องปลูกใหม่ก็ได้นะครับ ถึงแม้ว่าถั่วมันจะอายุสั้นนะครับ แต่พอดอกมันแก่นะครับ เม็ดมันก็จะร่วงลงนะครับ แล้วมันก็จะเกิดใหม่ได้เองนะครับ อันนี้คือข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะอายุสั้น แต่เราไม่ต้องไถปลูกใหม่นะครับ พอเม็ดมันร่วงครับ พอฝนตกมา มันก็จะงอกใหม่ได้นะครับ วันนี้ก็เลยพาทุกคนมาดูนะครับ ถั่วฮามาต้า ถั่วที่น่าปลูกสำหรับการเลี้ยงวัวนะครับ เป็นพืชเลี้ยงสัตว์ที่มีโปรตีนสูงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ